เริ่มงานวันแรกพร้อมยังเพื่อน
จะรออะไรล่ะ ไปเลยสิวะ
ไปดิ
ไป
น้องคะตั้งใจฟังหน่อยค่ะ
อุ้ย
ฟังเพื่อนฟังกู
อุ้ยโทษครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่เราเช็คเนื้อกันอย่างละเอียด งานนี้ต้องใช้สมาธิมากๆ ขอให้เป็นการเริ่มงานที่ดีนะคะ
ขอบคุณครับ ผมพร้อมที่จะเรียนรู้งานเต็มที่ครับ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเช็คความถูกต้องของเนื้อที่ส่งเข้ามา KPI แรกคือเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องของเนื้อที่ตรวจสอบ ไม่ใช่แค่เช็คปริมาณนะคะ ต้องดูด้วยว่าคุณภาพโอเคหรือเปล่า เช่น สี กลิ่น หรือเนื้อสัมผัสค่ะ
โอเคครับพี่ ผมจะตรวจสอบทุกชิ้นให้ละเอียดเลยครับ
หัวหน้าครับ ผมต้องบันทึกอะไรบ้างครับ
อ๋อน้องง่ายๆเลยนะแต่ว่ามันสำคัญนะแล้วก็คือเราต้องจดบันทึกข้อมูลให้ตรงตามกับเนื้อที่เราตรวจมาได้ไม่งั้น KPI ข้อที่2ของเราก็คือเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องการจดข้อมูลมันจะหลุดเลยนะ ทำตามนี้เลยน้อง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเพื่อน ลงข้อมูลให้ถูกนะเพื่อน ถ้าลงผิดข้างล่างเขาได้เนื้อไม่ครบ
ได้
พวกเราปวดหัวแน่
โอเคเพื่อน ขอบคุณมากครับ
โอเคเพื่อน
พี่คะพอดีหนูเจอปัญหาเนื้อล็อตนี้กลิ่นไม่ดีเลยค่ะ
อ๋อครับโอเคครับน้องดีแล้วที่แจ้งพี่มีปัญหาอะไรก็ต้องรีบแจ้งนะนี่คือ KPI ข้อที่3ของเรานั่นก็คือจำนวนการแก้ไขปัญหาและการแจ้งปัญหาเดี๋ยวส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเองน้องไปพักผ่อนได้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
พี่ครับ อันนี้รายงานของล็อตในวันนี้ครับพี่ ผมส่งตามเวลาที่กำหนดแล้วครับ
โอเคครับน้องดีมากแบบนี้ KPI เรื่องการรายงานของเราความตรงต่อเวลาแบบนี้ไม่มีหลุด
ขอบคุณมากครับพี่
รักษามาตรฐานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
ได้ครับ ผมจะทำให้เต็มที่เลยครับพี่ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
โอ้ยเสร็จสักทีเอ้ย เพื่อนไปกินข้าวกันไหมเนี่ย
ไปก่อนเลยว่ะเพื่อนงานยังไม่เสร็จเลยว่ะ
เอางั้นก็ได้เดี๋ยวกูไปก่อนนะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวตามไป
โอเคเจอกัน โอ้ อุ้ย โน้ตบุ๊กพังวะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนระวังหน่อยดิ
อู้
อย่าลืมดิวะ KPI ข้อที่5ของเราอ่ะคือจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุระหว่างงาน อย่าลืมนะเพื่อน
โอเคเพื่อนขอบใจมากๆงั้นไปก่อนละ
โอเคเพื่อนไปรอเลย
เจอกันเจอกัน โอ้
เฮ้ยเพื่อน
ตกอีกแล้ว พังอีกวะเนี่ย
ระวังหน่อยดิ
อู้ขอโทษจริงๆเพื่อนขอโทษ งั้นเราไปพักก่อนนะเพื่อน
โอเคเพื่อนไปรอเลย
เจอกันเจอกันครับเจอกันครับ
สรุปนะคะ KPI ของเรามีทั้งหมด 5 ข้อทุกข้อสำคัญหมด ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นสิ่งที่บอกถึงคุณภาพของงานทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปพวกผมจะเต็มที่ทุกขั้นตอนครับ